จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเร่งตรวจค้นหาเชิงรุกในแคมป์คนงานก่อสร้างนะคะป้องกันการแพร่ระบาดส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายค่ะ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเดินทางไปตรวจเยี่ยมการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกในแคมป์คนงานก่อสร้างตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาและสถานประกอบกิจการต่างๆนะคะให้เป็นไปตามนโยบายของสบคโดยการตรวจคัดกรองเชิงรุกในครั้งนี้มีเป้าหมายจำนวน หกร้อยห้าสิบ ราย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากสถานการณ์พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากในแคมป์คนงานก่อสร้างและสถานประกอบการอาจส่งผลเชื่อมโยงการนำเชื้อเข้ามาภายในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดนะคะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจค้นหาเชิงรุกในแคมป์คนงานก่อสร้างและสถานประกอบการอย่างต่อเนื่อง โดยสุ่มคัดกรองเชิงรุกพนักงานภายในแคมป์คนงานก่อสร้างพร้อมจัดส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะอันเป็นการร่วมกันลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงแนะนำให้ร่วมลงทะเบียนฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ส่วนสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายมีผู้ป่วยสะสม เจ็ดร้อยยี่สิบแปด รายมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง รายรวมผู้เสียชีวิตสะสม ห้า รายค่ะ